ที่มาและความสำคัญนะคะ สาขาวิชาภาษาจีน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นพัฒนาทักษะภาษาจีนอย่างครบถ้วน ทั้งในด้านทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียน รวมถึงความเข้าใจในวัฒนธรรมจีน โดยมีวิชาหลักที่ครอบคลุมทั้งภาษาจีนและการประยุกต์ใช้ในสาขาต่างๆ เนื้อหาในการเรียนมีดังนี้ค่ะ ภาษาจีนพื้นฐานและระดับสูง นักศึกษาจะได้เรียนรู้โครงสร้างทางไวยากรณ์ คำศัพท์ และรูปประโยคเพื่อใช้ในการสื่อสารและอ่านเขียนภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ การฟังและพูดภาษาจีน นิสิตจะได้ศึกษาฝึกฝนการฟังสำเนียงที่หลากหลายและการพูดเพื่อให้สามารถสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ ต่อไปเป็นการแปลและการล่าม การเป็นล่ามนะคะ เน้นการฝึกทักษะการแปลเอกสารและการพูดแปลได้ทันทีค่ะ ต่อไปวัฒนธรรมจีน เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี ประวัติศาสตร์ และวรรณกรรมจีน ซึ่งช่วยเพิ่มความเข้าใจในบริบทของภาษาค่ะ และสุดท้ายนะคะ ภาษาจีนธุรกิจ เน้นการสื่อสารในบริบทของการทำงานระหว่างประเทศและการค้าระหว่างประเทศค่ะ การพัฒนาทักษะที่ได้จากการเรียนนะคะ นักศึกษาที่เรียนสาขาภาษาจีน จะได้รับการฝึกฝนทักษะที่จำเป็นสำหรับการทำงานในหลายด้าน ดังนี้ค่ะ 1. ทักษะทางภาษา นักศึกษาจะสามารถสื่อสารภาษาจีนทั้งการฟัง พูด อ่าน เขียนได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ 2. ทักษะการแปลและการล่าม พัฒนาทักษะด้านการแปลที่แม่นยำและความสามารถในการเป็นล่ามที่มีความเข้าใจลึกซึ้งในเนื้อหาและบริบทค่ะ 3. ทักษะด้านวัฒนธรรม ความรู้ด้านวัฒนธรรมจีนจะช่วยให้นักศึกษาสามารถสื่อสารและเข้าใจชาวจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และสุดท้ายนะคะ ทักษะการปรับตัวและการทำงานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย การเรียนรู้ภาษาต่างๆ นั้น ประเทศช่วยเสริมทักษะในการทำงานในสภาพแวดล้อมที่ต้องพบปะกับผู้คนจากต่างวัฒนธรรม ในด้านโอกาสในอาชีพนะคะ อาชีพที่ 1 ได้แก่ ล่ามและนักแปลค่ะ นักศึกษาสามารถทำงานเป็นล่ามหรือว่าเป็นนักแปลในบริบทระหว่างประเทศ หน่วยงานรัฐบาลหรือองค์กรระหว่างประเทศได้ค่ะ 2. เป็นครูสอนภาษาจีน นักศึกษาสามารถเป็นครูสอนภาษาจีนในโรงเรียน มหาวิทยาลัย หรือสถาบันสอนภาษาต่างๆ ได้ค่ะ 3. งานด้านการท่องเที่ยว โอกาสในการทำงานเป็นมัคคุเทศก์ นักจัดการทัวร์ หรือเจ้าหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนค่ะ ต่อมานะคะ งานในภาคธุรกิจค่ะ ก็คือมีโอกาสในการทำงานในบริษัทที่มีการติดต่อกับประเทศจีน หรือบริษัทที่ต้องการบุคลากรที่มีทักษะด้านภาษาจีน เช่น การตลาด การค้าระหว่างประเทศ และการบริหารธุรกิจค่ะ และสุดท้ายนะคะ งานในสถานทูตหรือองค์กรระหว่างประเทศ เป็นเจ้าหน้าที่ในสถานทูตหรือองค์กรประเทศที่ต้องใช้ภาษาจีนในการสื่อสาร สาขาภาษาจีนของมหาวิทยาลัยมหาสารคามจึงเป็นสาขาที่มอบทั้งทักษะและโอกาสในอาชีพที่หลากหลาย เตรียมพร้อมให้นักศึกษาเข้าสู่ตลาดแรงงานที่กำลังขยายตัว มาถึงที่กิจกรรมนะคะ สาขาเรามีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ เพื่อสร้างความสนุกสนานและความรู้ให้และทำความเข้าใจในวัฒนธรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ เป็นการร่วมสนุกกันจากรุ่นพี่และเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะ ในวันสำคัญต่างๆของจีน แน่นอนว่าเราจะต้องได้จัดแน่นอนอยู่แล้วค่ะ และในภาพก็คือภาพกิจกรรมที่ได้เก็บไว้นะคะ ในการร่วมกิจกรรมในแต่ละครั้ง